สวัสดีสมาชิกช่อง เอส เค อี นะครับ อี พี นี้ก็ อี พี สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูข้อมูลก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลแรกเรามาดูกันเลยนะครับ เอ่อ ข้อมูลแรกก็วิ่งบนชนะชัยนะครับ วิ่งบนชนะชัย สูตรนี้ก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี รู้ดีนะครับ เอฟ ซี เอ่อ ในเฟซนะครับ จะรู้ว่าสูตรนี้เป็นยังไงนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับ เอ่อ วันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกห้านะครับ เอ่อ เอ่อ ได้แปดกับเจ็ดนะครับ หวยออกแปดศูนย์ห้านะครับ วิ่งบนเลยครับ วิ่งบนชนะชัย วิ่งบนร้อยสิบหน่วยนะครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดนี้เข้าที่หลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ วันที่สิบหกเดือนสิบสองหกห้านะครับ วิ่งบนชนะชัยได้เก้าศูนย์นะครับ งวดนี้ เอ่อ เข้า เอ่อ เข้า เอ่อ เลขออกศูนย์เก้าสามนะครับ เข้าทั้งร้อยทั้งสิบเลยนะครับ เข้าสองตัวเลยนะครับ เอ่อ ต่อไป เอ่อ งวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับ หกห้านะครับ เอ่อ ได้แปดกับเก้านะครับ หวยออกหนึ่งเก้าหกฮะ เอ่อ เข้าเก้าหลักสิบนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกหกนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ได้เลขได้แปดกับเก้านะครับ ได้เลขแปดกับเก้า เข้าเก้าหลักหน่วยนะครับ วิ่งบนชนะชัยนะครับ สูตรนี้ถามกันมาเยอะนะครับ เอ่อ ต่อไปงวดต่อไปนะครับ งวดล่าสุดนะฮะ งวดนี้ก็ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง เอ่อ วันที่หนึ่งเดือนสองหกหกนะฮะ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เอ่อ เอ่อ ว่าศูนย์กับหนึ่งนี่ตัวไหนจะมานะครับ เดี๋ยวดูมาดูทางเดินของสูตรนะฮะ เอาสูตรที่เห็นแล้วครับเอาแค่สูตรที่เห็นแล้วครับ งวดแรกนะแปดเอ่อแปดกับเก้า หวยออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับเข้าแปด งวดต่อมาศูนย์หนึ่ง ออกสี่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเข้าหนึ่งหลักสิบครับ ต่อไปศูนย์กับหนึ่งนะครับ ออกสี่ศูนย์ห้า เข้าศูนย์หลักสิบนะครับ เก้า แปดกับศูนย์เลยฮะงวดนี้นะฮะ เก้ากับศูนย์นะครับตาก็ไม่ค่อยดีนะครับ ออกห้าเก้าสี่นะครับเข้าเก้าหลักสิบ แปดกับเก้าออกห้าแปดสามนะครับ เข้าแปดหลักสิบ สองกับสามเข้าสามสองสองงวดนี้เข้าร้อยสิบหน่วยเลยนะครับ สองสาม ออกเจ็ดศูนย์สามเข้าสามหลักหน่วย เก้าศูนย์ ออกหกหกเก้านะครับเข้าเก้าหลัก หลักหน่วย ห้าหก ออกหนึ่งศูนย์หกเข้าหกหลักหน่วย เก้าศูนย์ออกหนึ่งศูนย์หก เข้าศูนย์หลักสิบ เก้าศูนย์ ออกเจ็ดแปดเก้านะครับ เข้าเก้าหลักหน่วย เจ็ดกับแปด แปดออกแปดศูนย์ห้านะครับเข้าแปด หลักร้อยครับ เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าสามนะครับ เข้าศูนย์หลักร้อย แปดกับเก้าหนึ่งเก้าหกนะครับเข้าเก้าหลักสิบ แปดกับเก้าออกห้าหนึ่งเก้านะครับงวดที่แล้ว เข้าเก้าหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ศูนย์กับหนึ่งนะครับตัวไหนจะมา เรามาลุ้นกันนะครับแคปเอานะครับ เอ่อ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นสิบหน่วยบนเจ๊แขกครับ สิบหน่วยบนเจ๊แขกนะครับ วันที่สามสิบเดือนสิบสองหกห้านะครับลงงวดแรกนะครับ ในเลขห้าหกนะครับ ลงงวดแรกแต่สูตรใหม่เดินสองงวดนะครับ ตั้งแต่งวดที่ลงแล้วเดินมาสองงวดแล้วครับก็งวดที่สามถึงมาลงให้นะครับ หวยออกหนึ่งเก้าหก ได้ห้ากับหกหวยออกหนึ่งเก้าหกเข้าหกหลักหน่วยนะครับ ต่อไป วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งหกหกนะครับ ได้แปดกับเก้านะครับ หวยออกห้าหนึ่งเก้านะครับเข้าเก้าหลักหน่วย เอ่อต่อไปนะครับ ต่อไปงวด งวดวันที่หนึ่งเดือนสองนะครับ วันนี้หนึ่งเดือนสองได้เจ็ดกับแปดนะครับ ดูว่าตัวไหนจะมานะครับ วันที่หนึ่งเดือนสองหกหกนะครับ ได้เจ็ดกับแปดเจ๊แขกจะออกอะไรนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ แคปเอานะครับ